รู้หรือยัง รู้หรือยัง ตอนนี้มีไลฟ์ในทวิตแล้วนะ กดลิงก์เลย
My name is Inspector John West.
ฉันน่ะ คือเจ้าหน้าที่จอห์นเวฟ และฉันน่ะเคย เป็น
Take your time, Mr.
ใจเย็นก่อนคุณเวฟ
West. Deep breaths.
หายใจเข้าลึกๆ
You want a drink?
อยากดื่มน้ำสักแก้วไหม
Whiskey.
ขอ วิสกี้
Hold the rocks.
ใส่น้ำแข็งด้วยอุ้ยตายจริงใส่น้ำแข็งด้วยเหรอคุณนี่มันสุดยอดไปเลย
<laughs> Hold the rocks? Hilarious, Mr. West. Fuck you. My name is Inspector John West.
ขวดเอ้ยตลกละ ชื่อของฉันคือจอห์นเวส
I was the officer in command on the Party Hard killings.
และฉันเป็นเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำภารกิจเกี่ยวกับ Party Hard Killing อยู่
Can you describe to me exactly what the Party Hard killings were?
ช่วยอธิบายกับ Party Hard Killing หน่อยได้ไหม
They were a series of murders strung across the U.S.
มันคือแก๊ง ฆาตกรรมต่อเนื่อง
during the autumn break of 2000, exclusively taking place in and around house parties, rooftop parties, cruise parties, you name it.
ที่จับกลุ่มกันรวมอยู่ที่ฝั่งอเมริกาช่วง Autumn Break ปี 2000 ที่จะจัดเป็นอยู่ส่วนตัวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ปาร์ตี้กลาง แจ้ง house party หรือ ปาร์ตี้บนดาดฟ้า
This guy was there, stabbing his way through the crowds.
แล้วแต่จะเรียก มันแล้วกันนะ มันชอบเสียบมีดที่ขมับของเหยื่อนัก
And what was the motive, Mr.
แล้วแรง จูงใจของเขาล่ะคุณเวส
West? This guy, he
หมอนี่ มันแค่ ต้องการความเงียบและความสงบ
just wanted some peace and quiet. Maybe you should start from the beginning, Inspector.
บางทีคุณน่า จะสืบตั้งแต่เริ่มนะ คุณเจ้าหน้าที่ เดเวส
It might give us a better idea of where this all went so wrong.
บางที คุณจะได้เบาะแสที่ดีกว่า หรือรู้ว่าเราพลาดตรงไหนไป เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับ Lady Solan นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่งงว่าทำไม เฮ้ย รันต้องเปลี่ยนจาก Mr. Solan มาเป็น Lady Solan เนี่ย ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่ามีฝรั่งที่ติดตามรันอยู่ทางทวิตนะเขาอ่าน Mr. Solan ไม่ค่อยคล่อง รันก็เลยต้องเปลี่ยนจาก Mr. เป็น Lady Solan เพื่อให้เขาสามารถคล่องในการเรียกรันแบบจดจำง่ายสั้นๆเนาะ โอเค วันนี้อยู่กับเกม Party Hard ค่ะ โอเค วันนี้เราก็จะมาฆาตกรรมคนกันนะ เขาก็ให้เราลองขยับก่อนนะ ตัวเราเนี่ยโจ๊ะเป็นหนุ่มหน้ามนหน้าขาวนะ ไม่ใช่ไมเคิลมาเหยอนะ เขาบอกว่าวิธีการฆ่าเนี่ย เราต้องฆ่าโดยที่ไม่มีใครเห็นเรา นี่ คอหอย เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราไปตั้งแท็บได้นะ นี่แท็บเผาคนงงอะดิ งงดิ เขาตายได้ งงอะดิ งงอะดิ งงอะสิผู้หญิงคนนั้น เขายืนอยู่คนเดียวทำไม ส่วนน้าแม่สาวน้อย นอนหน่อยไหมแล้วก็จบเรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ เราเป็นปาร์ตี้เล็กๆเท่านั้น แหม นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วตีสามนี่เต้นโชว์เลย เป็นไงล่ะ
One of my officers responded to a call near North Beach.
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของฉัน ได้รายงานเกี่ยวกับว่า
It was the end of April, so typically a bunch of the college kids in the area were getting hammered instead of prepping for their finals.
งานเลี้ยง ที่ ใกล้กับ ทะเลนั้นเ กิดคดี ฆาตกรรมขึ้น โดยกลุ่มเด็กๆที่
If only the stupid bastards knew.
จัดงานเลี้ยงหลังการสอบกลางภาคมา ไอ้เจ้าบ้านั่น มันทำอะไรใครจะรู้ล่ะ นะภารกิจต่อมานะคะ คือการสังหารทุกคนน่ะในงานเลี้ยงทั้งหมด 53 คน เราก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดของเราให้จัดไป ตอนนี้นะเราก็ต้องฆ่าคนเบิร์นไม่พี่เบิร์นฆ่าแม่สาวน้อยคนนี้ลงถังไปเลยนะ ยืนอย่างนี้ได้ยังไง ทุกคนสูบบุหรี่ทุกคนนอนอย่างนี้วางกับดักเราต้องวางกับดักนะแล้วก็โทรเรียก แขกให้มาเยอะๆนะคะงานนี้ รถมาแล้วค่ะอุ้ย พวกคุณ คุณตำรวจ พ่อเป็นเอาคุณตำรวจชนประชาชน คุณตำรวจ โอ้ my god เฮ้ยไอ้นี่มันตามเราอะ ไอ้กาดนี่มันตามเราทำไมเนี่ย ไม่ต้องตามได้ไหมหากเธอไม่แคร์ฉันลงบันไดโชว์เธอจะต้องเดินวนมาทางนี้แล้วฉันจะฆ่าคนโชว์เองเฮ้ยสวัสดมาทำไมอะ เฮ้ยสวัสดมาได้ไงอะเกิดอะไรขึ้นอะ
How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาฆ่าคนในนั้นหมดเลยอะ เฮ้ยนี่มีดาวเอ้าอย่าบอกนะเขาเรียกว่าผู้ร้ายอยู่ในนั้นน่ะ <laughs> ผู้ต้องสงสัยก็มาจุดเฮ้ยเธอ คู่รักพอดรักกันอยู่ในนั้นไม่นะเอาแล้วโทรหาตำรวจเพราะเจอศพที่สวัสดค่ะเอาเข้าไป คุณตำรวจครับตรงนี้มีคู่รักอะเขาผิดกฎหมายเนี่ยเขา อนาจารต่อหน้าผมไม่ได้ ทำให้คนโสดนั้นเจ็บช้ำใจ อ๋อข้างนอกก็บอกว่าเดี๋ยวตรงนั้นก็มีคู่รักเยอะเต็มไปหมดเลยฉันรับไม่ได้ มันต้องเข้าไปเผือกฮะจุดนี้ เฮ้ยพวกแก ฉันได้ข่าวว่าพวกแกนี่ ไอ้ด้านหลังเรานี่ตามมาจังเลยตามมาเหรอตามเหรอเฮ้ยฆ่าไม่ได้เอ้ยฆ่าไม่ได้ เอ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวบอกนะเป็นตัวช่วยเราอะ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอนาจารอุจาดตามาก โอ้โหถอดกางเกงจะบ้าเหรอทำไมรุ่นสมัยนี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอ้ยเฮ้ยนางอย่าเพิ่งไปแจ้งตำรวจนาง แม่นางเขาเดินไปอย่างรวดเร็ว เขาเดินอยู่ตรงจุดนั้นแม่นางเดี๋ยวรออยู่คนเดียวก่อนเถอะเดี๋ยวนี่คือชาวล็อกเขาเต้นกันใช่ไหม โยโยโยอะโจอะโจจึงจึง อ๋อเลือดนะเราต้องใส่ยาพิษไว้กลางไกลของเธอ ว้ายจะโทรหาตำรวจจะเจอศพคนเปลือยค่ะเขาถอดกางเกงด้วย จังซี่มันต้องถอน นี่อะไรคนเดียวเหงาไหมจ๊ะ
Nope.
อ้าวเฮ้ยไม่ได้การละเดี๋ยวคุณตำรวจมาคุณขวดตำรุนวิ่งมาเลยโดนจับอยู่ข้างบนหัวคุณตำรวจวิ่งมา ผมไม่กลัวหรอก อ้าว ตายแล้วฉันกลัวที่สุดเลยนั่นมันอะไรนั่นมันศพไงอ้าวแพ้ลำบากกับตำรวจตีคุณตำรวจผมไม่ได้ทำไอ้เสื้อน้ำเงินนั่นมันทำใครฉันเปล่าฉันยืนอยู่นอกห้อง หารถพยาบาลมาค่ะจุดนี้ เฮ้ยมันเต้นอะไรนะ เดี๋ยวมันถีบอะไรกันอ๋อมันหยิบศพ ตายแล้วตำรวจช่วยด้วยมีศพเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยห้องนั้นมีคนนอน ชอบนอนกันจัง โอ๊ยระเบิดค่ะกับดักที่เราวางไว้ นี่ฆ่าไปซะ เฮ้ยอย่าแจ้งตำรวจซนนะเรา <gasps> แจ้งตำรวจได้ยังห้ามโอ้โหโคตรดื้อเลยพวกนี้โคตรซนโพลิสช่วยด้วยค่ะไอ้หมอนี่เป็นตำรวจฮึมันอยู่ไหนอย่าคุณตำรวจผมมีหน้าต่างมหานคร คุณตำรวจไปได้มาสิมาสิ นี่คุณตำรวจมีคนตายแล้วเนี่ยคุณตำรวจไปช่วยคนดีกว่าไหมเดี๋ยวมาริโอมายังไงเนี่ย ฮัลโหลเฮ้ยคุณตำรวจไม่ได้แดกผมหรอกนะเป็นไงเฮ้ยอย่ามาริโออย่า เอ้ยสกุยนะเป็นไงล่ะเราจุงมาสเตอร์ เฮ้ยในห้องนี้นายทำงานเหนื่อยไหมพักหน่อยนะ เฮ้ยมีคู่รักกอยใจหรือเปล่าต้องมาดูกัน โอ้มีศพเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเช็คศพผมไม่เป็นไร เดี๋ยวนะทำไมเขาเตะศพอย่างนั้นน่ะเฮ้ย พ่อหนุ่มบุรุษพยาบาลเตะศพแล้วยุบหยิบขึ้นมาด้วยเตะอ๋อคือเตะการทดลองให้ฟื้นใช่ไหมเราเข้าใจเราต้องฆ่าข้างนอกก่อนฮะจัดการข้างนอกเดี๋ยวมีคนนอนตรงนั้นใช่ไหม นายนี่มันดื้อจริงๆเลยจอร์จทำไมนายมัน นายรู้ใช่ไหมว่าจะเดินมาจอร์จแต่นายตายก่อนเลยนะ มีคนนอนตรงนี้เยอะจังเลยอ่ะ นี่นายสนใจมาดูดบุหรี่ด้วยกันไหมเดินขึ้นไปเลยคนคาร์บอย ตายซะเถอะไอ้น้อง นี่จะโทรหาตำรวจทำไมล่ะจะเจอศพไหมเจอศพแล้วโทรหาตำรวจไปเลยนี่เดี๋ยวฉันโดนอีกแล้วเหรอไม่ คุณตำรวจผมเปล่าทำอะไรแล้วผมเขาเห็นเขาเป็นลมเฉยๆผมก็เลยช่วยด้วยกันขึ้นบันไดอ่ะ2 3 4ไอ้มาริโอมึงหมุดมาอีกแล้วเหรือ ไม่นะไม่นะคุณตำรวจ นี่มันคดีฆาตกรรมมีโคนันกับมาริโอเป็นเบื้องหลังผมไม่เกี่ยว เฮ้ยมันทำมันโอ้โหจะหนียังไงวะเนี่ย โอ้โหบอกตำรวจหลอกฝาไปก่อนเถอะไปละเฮ้ยมาริโอ เดี๋ยวมานี่มาให้ค่าดิไอ้มาริโอไอใส่สวมชุดช่างปากปลา มานี่เดี๋ยวนี้เฮ้ยคุณตำรวจอย่าชนเกือบโดนชน มาริโอมุดซ่วม ไปแล้วนะจุดนี้ ไหนๆก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ตาย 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 โอ้มันเห็นอีกแล้วอะ อย่าจับผมเลยนะมันแค่ศพไม่เกี่ยวกับเราทั้งสิ้น ตอนนี้ก็ทั้งหมด38คนแล้วนะคะเหลืออีกไม่กี่คน20กว่าคน เฮ้ยสาวน้อยพลอดรักกันอีกแล้วเหรอนี่หัวใจขึ้นไม่ได้เลยนะ ทำไมพวกเธอนี่มันช่างประเจิดประเจ้อวสีวัฒเลิงรักนวลสนวนตัวซะบ้าง นี่ข้างนอกอ่ะข้างนอกนอนไว้รถหนึ่ง คุณตำรวจค่ะ เขาเป็นโจรค่ะ เอาชิบแล้วเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยคุณตำรวจเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่กลัวไม่กลัว มันไม่กลัวเอาตู้ตู้ตู้เอาตำรวจอย่าเอือ ตู้ไม่ช่วยกันเลย ครั้งนี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่ใช้อะไรใหม่กว่าเดิมด้วยการจับคนเผาอย่างแรกเลย นะแล้วเราก็จะมายุ่งกับม้าของเรานะเดินมาสัก 2-3 คนแล้วเราก็จะ ให้ม้าถีบโดนถีบ <laughs> โดนม้าถีบเอง นี่นอนเหรอนอนเหรอ นอนทำไมให้อายบ้าน <gasps> มันเห็นเราฆาตกรรมคดีฆาตกรรม ไม่เป็นไรเราวางระเบิดไว้ตำรวจเข้ามาก็ตูมเกิดเป็นโกครั้น แผนการอันชั่วร้ายของเรา โอ๊ยโดนตัวเองตาย อันนี้เป็นรถกำจัดแมลงนะคะที่เราเรียกมาได้ ทำไมอะไรอย่างไร เขาเรียกมาแล้ว โอ้โหเขาวางโอ้ยวางกำจัดแมลงในห้อง ไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ ในห้องนี้ก็เดี๋ยวจะมีหน่วยสว่างมาเราไม่ต้องจัดการ เอาเป็นคนวางระเบิดเองตายเองแท้ๆ โทษทาง นี่วางไปวางระเบิดก่อน ตำรวจครับตรงห้องนั้นเนี่ยเข้าไปน่าจะตายนะมันบริษัทกำจัดแมลงมหาชน อุ้ย หน่วยสวัสดตาย เข้าไป แม่สาวน้อยนอนอะไรตรงนี้ตายซะเถอะไอ้หนู มีศพเต็มเลยค่ะ ระวังนะฮะ หน้าต่างพังนะคะพอดีว่าลมแรงไปหน่อยต้นไม้ก็เลยพัง เฮ้ยแม่สาวน้อยเดินอะไรคนเดียวเดินมาทำไมคนเดียวแล้วจ๊ะ Officer ฉันต้องการคนคุณตำรวจชน โอ้หลับเฉยๆหลับเฉยๆมันไงล่ะยังเทพซ่า008ไอ้ข้างบนนั่นอะไรอะที่มันเป็นขอบแดงๆอ๋อโกรธนะโกรธ โกรธอย่าไปยุ่งใกล้เขาเดี๋ยวเขาลุมประชาทันตืบตายนะ อย่าไปใกล้เขานะ เดี๋ยวเขาไล่ตืบตบกระบาลหน้าแหกแสกชิมิ อ้าว เธอทำอะไร ทำไมเธอมานอนตรงนี้ ทิ้งศพก่อนดีกว่า ทำอะไร รอ เฮ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ย ทัน เสือก อยากรู้มากใช่ไหม ว่าสีอะไร สอนรู้เรื่องชาวบ้านอย่างนี้ไม่ดีนะน้อง ไม่ละสอนเรื่องรู้เรื่องชาวบ้านนี่ มาตั้งสองคนนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง เอาใครก่อนนี่นะ เอาเองก่อนแล้วกัน เอ้ย หยุด หยุด ไม่ทันค่ะ นะ คุณตำรวจ คุณตำรวจ โอ้ ตำรวจเหยียบประชาชนอีกแล้ว คุณตำรวจเข้ามาเลย ตาย <laughs> มันไงล่ะคุณตำรวจ แล้วเราจะออกไปยังไง นี่ไงออกไปได้ละ โพลิสตาย คุณตำรวจตายค่ะ เรา ไอ้หนุ่มคนนี้ หนุ่มนักรักเหรอ หนุ่มนักรักเหรอ แหม แล้วเก็บศพเพื่อนตัวเองไปเลย เก็บศพเพื่อนตัวเองไปเลยค่ะ ตำรวจคนใหม่ก็มา หน้าตาเหมือนกันจะแกะ ตรงนี้เริ่มไม่มีใคร เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเห็น เฮ้ย หวัดดียาม Hello Hello it's me ใครที่เข้ามาเจอศพนะ นี่ เราก็จะสร้างตู้มันไว้ ตู้ก็จะตบนางเพี้ย โดเรมอนเป็นลม ฉันเจอศพมากมายเลยค่ะ คุณตำรวจรู้ไหมตรงนั้นมีอะไรบ้าง ขอยกออกไปโดยไม่โดนตู้ฟาดกระบาลด้วยนะ ว้ายนั่นศพคนนี้ ไอ้นี่ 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 ไอ้นี่เดินผ่านทั้งนี้เราฆ่าคนต่อหน้าต่อตา คุณตำรวจตรงนั้นมีศพอีกคนนึง <laughs> โอ้ตายแล้ว อะไรอ่ะ กับดัก กับดัก ผู้หญิงคนนั้นระวังนั่นมันกับดัก อ้าวไม่ทัน อ้าวโดนซะแล้ว โถถังไม่น่าเลยโดนถังระเบิดใส่หน้าค่ะ เฮ้ยตัวตลก ว่าไงเข้าห้องส้วมเหรอลูก อีกประมาณ 20 กว่าคนนะ เราถึงจะผ่านด่านไปได้อะค่ะ ตายซะเถอะเอง เอาศพเข้าตู้แช่ ทำไรอะ ทำไรอะ เอาศพเข้าตู้แช่ เอาไปใส่เข้าตู้แช่ เข้ามา เข้ามา ทีละคนอย่างนั้นเลยสุดยอดไปเลย ตู้แช่ ตู้แช่ เนี่ย มือปาร์ตี้ ปาร์ตี้ของเราก็คือการตู้แช่ เย้ย แม่นางคนนี้ยืนมานานแล้วนะ เหงาไหม เหงาไหมจ๊ะ เด็กดี เฮ้ย เฮ้ย ให้มันเดินออกมาทำไมเนี่ย วางก่อน สอดรู้สอดเห็นเหรอ สอดรู้สอดเห็นจังเลยเหรอ เนี่ยเดินออกมากันเต็มเลย แม่ตำรวจจะเจอศพอีกแล้วค่ะ เขาวิ่งไป โอ้โห อ้วนนี่วิ่งไวมากเลยนะ มาค่ะมาค่ะโอ้ยคนนอนอยู่ในห้องก็ไม่รอดนะจุดนี้มาเราจะเอาศพไปเก็บ ข้างนอก ไปเพื่อน ออกไปข้างนอกด้วยกันแล้วเราก็เอาไปทิ้งถังขยะนะเนี่ยต้องกำจัดเก็บกวาดหน่อย เก็บกวาดซะเก็บกวาดซะเดี๋ยวตำรวจมา เอาไป งานเลี้ยงนี่ก็เนี่ย happy เลยเฮ้ยไอ้นั่นมันอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว เฮ้ยเธอก็อยู่คนเดียวเหรอเหงาไหมเดี๋ยวเราเดินมาเล่นด้วยละกันนะสวัสดีจ้า เก็บศพก่อนเดี๋ยวเขาเห็น บริการเก็บศพแบบไม่ต้องเสียตังค์ Delivery ไปถึง สวรรค์นะ เนี่ยอันนี้ก็ไปเก็บตรงนี้ด้วยนะ ไม่มีใครเห็นนะเฮ้ยไอ้อ้วนนั่นอยู่คนเดียว ฉันจะตามเธอไป สู่จะพาไปทัวร์ฮาร่าไอ้หัวชาวร็อกนี่ก็เหมือนกัน Hello it's me ข้างบนไปนิดนึงไปนิดนึงจะถึงแล้วจะถึงแล้วขอตุ๋ยตูดหน่อย มีคนอยู่คนเดียวอีกแล้วนะอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะเนี่ยโดนตุ๋ยตูดตลอดเลยเนี่ยเราเป็นเกย์อย่างนี้แหละผู้ชายเราบึกอ่ะ มา เขาเดินไปตรงต้นไม้เฮ้ยชายชุดดำมาชายชุดดำมา ชายชุดดำนั้นนั่นอะไรน่าจะเป็น item แน่ๆเลย ไหนข้าไหนมีอะไรขายบ้างอะ เธอขายอะไรบ้าง เธอเดินไปไหนในที่ลับตาคนอย่างนี้ก็ได้เหรอ เธอขายอะไร get item อ่ะเอามา stun bomb ก็มาจุดนี้ เอาวะคุณตำรวจคะจะเจอศพค่ะผู้ชายน้ำมึงโดนตุ๋ยจนตายเย้อย่างนี้ก็ได้แหละ อุ้ยตายแล้วจะเจอศพอีกแล้วอะค่ะเจอศพไหมล่ะ เนี่ยมันไม่ยอมเดินออกจากตรงนี้สักทีเราควรจะใช้ stun bomb สินะ โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ตุ้ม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 สิ โดนด้วยเนี่ย <laughs> อ๋อเราต้องเลยหลอกว่าอื่นว่างั้น เฮ้ยเฮ้ยเธอเดินไปไหนอ่ะ มีรับลมคมในอยู่ข้างนอกเหรอ เดินไปตรงไหนอ่ะ เพราะเดินแยกกันเยอะจังเลยชอบจังเลยเวลาเดินแยกกันเนี่ย ยอดไปแล้วเธอไม่รวมแล้วบอกว่าโอ้ตื่นขึ้นมานี่รู้สึก อยากเดินเล่นจังเลยอยากเดินเล่นใช่ไหม คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะอยู่แยกคนเดียวอ่ะ มานี่มานะ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย เฮ้ยแม่สาวน้อยค่ะไปห้องตู้แช่ตู้แช่ไป โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะมาวาง bomb กันตรงนี้นะคะ ทุกคนสู้ๆ ไปแล้วค่ะ bye bye นะคะ เฮ้ย เธอจะเข้าห้องน้ำหรอ ไปด้วยสิเธอ ขอตุยตูดหน่อย เธอ โอเคอะเรามีเวลาอยู่นะ เอาศพไปซ่อน ฆ่าทุกคนที่เหลือ แค่นี้เราก็จะเสร็จภารกิจแล้ว เย่ ตุยตูดมัน คนนอนชอบรับหลักนิ่งนัก มา คนสุดท้ายเน่ ในสุดงานก็เสร็จที ปาร์ตี้นี้เป็นของเราคนเดียว โย่เต้นโชว์เลย โอเคค่ะสำหรับ part นี้ก็ ยอมรับว่ารันเคยอัดไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็เหมือน part จะเสียนะคะไม่ใช่เสียหรอก รันลืมเปิดไมค์เอง ตึงตึง <laughs> โอเคค่ะ ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะรันไลฟ์ในทวิตแล้วนะคะ ติดตามทาง FANPAGE ได้นะคะ หรือคลิก ลิงก์ข้างล่างนี้เพื่อไปกด follow เปิด follow ด้วยนะ เหมือนเปิดกระดิ่ง YouTube เลย ให้มันแจ้งเตือนเวลารันไลฟ์เนาะ แล้วก็เจอกันสำหรับ Hard Party part หน้านะคะ บ๊ายบาย